มวลมาก ถ้าถ้ามวลมากก็จะทำให้ ส่งผลต่อแรงโน้มถ่วงนั้นมากด้วยใช่ไหมคะ หรือระยะห่าง ถ้ามีระยะห่างที่น้อยก็จะทำให้ส่งผลต่อการเกิดแรงโน้มถ่วงนั้นมากนะคะ ทีนี้เรามาดูที่โจทย์ โจทย์เขาบอกว่า เด็กคนหนึ่งมีน้ำหนักอยู่บนพื้นโลก สามสิบ กิโลกรัม สมมุติ ถ้าพาเด็กคนนั้นไปชั่งน้ำหนักที่ดาวเคราะห์แห่งหนึ่งได้เพียง สาม กิโลกรัม จากข้อความนักเรียนคิดว่าข้อความข้างล่างต่อไปนี้ ข้อความใดถูกต้องเพราะเหตุใด ข้อหนึ่งเขาถามว่าดาวเคราะห์ดวงนั้นไม่มีแรงโน้มถ่วง ข้อนี้เด็กๆคิดว่า อ่า ถูกหรือผิดคะ ดาวเคราะห์ดวงนั้นไม่มีแรงโน้มถ่วง ข้อนี้นะคะ ข้อนี้ตอบข้อความนี้ผิดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เขาบอกว่าเด็กคนนั้นน่ะไปชั่งน้ำหนักที่ดาวเคราะห์แห่งหนึ่งได้เพียง สาม กิโลกรัม แสดงว่ามันเหยียบลงพื้นผิวดาวเคราะห์ได้แล้วก็ชั่งน้ำหนักได้ ถ้ามันเหยียบลงพื้นผิวแล้วมันชั่งน้ำหนักได้ แสดงว่ามันมีแรงโน้มถ่วงอยู่ใช่ไหมคะ อ่า มันมีแรงโน้มถ่วงอยู่ แต่ทีนี้มันชั่งได้แค่ สาม กิโลใช่ไหมคะ มันชั่งได้แค่ สาม กิโลกรัม ถ้าอยู่ดาวเคราะห์ดวงนั้น แต่เด็กคนเนี้ย เด็กคนเดียวกันนี่แหละ พอมายืนอยู่บนพื้นโลกชั่งได้ สามสิบ กิโลกรัม ใช่ไหมคะ ถ้ามายืนอยู่บนพื้นโลกชั่งได้ สามสิบ กิโลกรัม นั่นก็ทำให้รู้แล้วว่าโลกของเรามีแรงโน้มถ่วงมากกว่าดาวเคราะห์ดวงนั้นใช่ไหมคะ เพราะว่ามันชั่งอยู่บนโลกได้หนักกว่าไง ตัวเราไปชั่งอยู่บนพื้นโลกมันหนักกว่า แต่ว่าพอไปชั่งอยู่ดาวเคราะห์กลับหนักเพียงแค่ สาม กิโลกรัม ไม่ได้หมายความว่าดาวเคราะห์จะไม่มีแรงโน้มถ่วงนะคะ เพราะว่าเราเหยียบบนพื้นผิวดาวเคราะห์ได้ แล้วมันก็ยังชั่งน้ำหนักได้ด้วยอะ แต่แค่มันหนักน้อยกว่าเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้ดังนั้นข้อหนึ่ง ดาวเคราะห์ดวงนั้นไม่มีแรงโน้มถ่วง อันนี้ไม่จริงเลยนะคะ ดาวเคราะห์ดวงนั้นมีแรงโน้มถ่วงอยู่ ข้อนี้ก็เลยผิดนะคะ ส่วนข้อที่สอง ดาวเคราะห์ดวงนั้น มีแรงโน้มถ่วง นี่ไง ดาวเคราะห์ดวงนั้นมีแรงโน้มถ่วง แสดงว่าก็ถูกต้องใช่ไหมคะ ถูกต้องเพราะว่าอะไร เหมือนที่ครูอธิบายไหม ถูกต้องเพราะสามารถชั่งน้ำหนักเด็กได้ สาม กิโลกรัม เขากำลังจะบอกว่าดาวเคราะห์ดวงนั้นน่ะ มันชั่งน้ำหนักได้ คือมันเหยียบบนบนดาวเคราะห์ได้ไง เด็กคนนั้นเหยียบลงบนดาวเคราะห์แล้วก็ยังยืนอยู่ได้ไม่ลอยนะคะ ไม่ลอยแสดงว่ามันมีแรงดึงดูดของดาวเคราะห์ดวงนั้นดึงดูดเด็กไว้อยู่ใช่ไหม แรงโน้มถ่วงก็คือแรงที่โลกหรือดาวเคราะห์กระทำต่อเด็กคนนั้น เด็กคนนั้นก็เหมือนวัตถุใช่ไหมคะ คือดึงเด็กไว้อยู่ แสดงว่าไม่ลอย ดังนั้นก็เลยมีแรงโน้มถ่วงอยู่นะคะ เพียงแต่ดาวเคราะห์ดวงนั้นเด็กไปชั่งได้แค่ สาม กิโลกรัม เพราะว่ามันมีแรงโน้มถ่วงยึดน้อยใช่ไหม ก็เลยชั่งได้แค่ สาม กิโลกรัมนะคะ ทีนี้ ต่อไปข้อที่ สองจุดสาม ดาวเคราะห์ดวงนั้นมีแรงโน้มถ่วงมากกว่าแรงโน้มถ่วงของโลก ข้อนี้แน่นอนครูเฉลยไปแล้วก็คือข้อนี้มันผิดใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดาวเคราะห์ดวงนั้นเด็กขึ้นไปเหยียบอยู่อะ พอแรงโน้มถ่วงมันน้อยมันก็ทำให้ดึงเด็ก อ่า ยืนอยู่บนดาวเคราะห์ได้แบบ ไม่ไม่หนักพออะ คือมันแรงแรงมันดึงไม่เยอะอะ มันมีแรงดึงดูด มีแรงโน้มถ่วงอยู่ แต่ว่ามันมีไม่เยอะ มันเลยทำให้ดึงเด็ก ลงมาไว้ที่พื้น แล้วเวลาชั่งน้ำหนักมันก็เลยชั่งได้แค่สามกิโลกรัม ผิดกับที่อยู่บนโลกมันมีแรงโน้มถ่วงเยอะใช่ไหมคะ มันยึดได้แน่นกว่า เวลาเราชั่งน้ำหนักยืนลงไปอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ แรงอัด แรงที่ดึงลงไปอ่ะ มัน มันเยอะกว่าของดาวเคราะห์นะคะ เวลาที่เรามาชั่งอยู่บนโลกมันได้สามสิบใช่ไหม เนี่ย โอเค ทีนี้ ข้อนี้ที่เขาถามดาวเคราะห์ดวงนั้นมีแรงโน้มถ่วงมากกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกจึงผิดนะคะ ทีนี้ข้อ สองจุดสี่ ดาวเคราะห์ดวงนั้นมีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าแรงโน้มถ่วงของโลก อันนี้ก็ ถูกต้องนะคะ เพราะว่าก็ตรงข้ามกับข้อ สองจุดสาม ใช่ไหม เขาบอกว่าดาวเคราะห์ดวงนั้นมีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่า แรงโน้มถ่วงของโลกถูกต้องเพราะน้ำหนักของเด็กที่ชั่งได้สามกิโลกรัมน้อยกว่าอะไรคะ น้อยกว่าน้ำหนักเด็กที่ชั่งอยู่บนโลกสามสิบกิโลกรัม แสดงว่าดาวเคราะห์ดวงนั้นมีแรงโน้มถ่วง มีแรงดึงดูด ได้น้อยกว่าโลก ก็เหมือนที่คุณครูอธิบายไปข้างต้นนะคะ โอเค คิดว่าเด็กๆน่าจะพอเข้าใจแล้วนะคะ สำหรับคุณครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ